สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นานะคะ ทุ่งนา ปีนี้น้ำก็ท่วมเหมือนเดิมค่ะ
ของของปูปู
<laughs> เหมือนเดิมค่ะนี่นาข้าวนะ
ของปูปูนะ
ใช่ของปู่กับของย่า อีกฝั่งนะ อีกฝั่งหนึ่งนี่เหมือนกัน แต่นี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ฝั่งของพ่อนะคะ ไปหมดเลย โซนนี้ลาบเป็นหน้ากองเลย ลาบไปเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ
แก๊กี้ไก่
ใช่ไหมคะ นี้เรามาดูนาเรามาดูน้ำท่วม ท่วมอีกแล้ว ท่วมทุกปีเลย
แม่ส่งให้ดูหน่อย
เลย ใช่เดี๋ยวไป โอ้น้ำมันจะมาจากทางนู้นหรือมั้ง
เนี่ย
ล้น นี่ขนาดว่าเรามีสระแล้วนะ ที่เขาขุดไว้แล้วแต่ความ
เนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเนี่ย
ใช่ น้ำมันเยอะทุกปีลูก
ว้าว
เนี่ยน้ำมันจะหลากมาตลอดเลยเห็นปะ ดูตรงนู้น
เห็น
ดูดูเห็นต้นข้าวตรงนั้นปะ ลาบเลยนอนลาบหมดน้ำมาแรงทางนู้น อันนี้ข้าวที่เหลือ ได้เท่านี้นะคะ ปีนี้สงสัยจะได้กินแค่นี้
<laughs>
<laughs> อุ้ยมีหอยเชอรี่ด้วยเห็นไหม เห็นหอยเชอรี่ไหมอืม
ไอ้ที่แดงๆที่ติดข้าว
ใช่
อยากกินอ่ะกินได้ไหมแม่มันกินได้ไหม
ไม่ได้นะ ไปเดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆตรงนู้น ไปมุมไปดูด้านนู้นกัน
จะมือ
ใช่นี่เขาเรียกว่าไข่หอยเชอรี่
แม่ถ้าเราเผลอไปจับอ่ะ
สีสวยเชียว ไม่ไม่อยากจับอ่ะใครไปจับมันทำไม ไม่อยากจับอ่ะอุ้ยดูไข่มัน เพียบเลยมีแต่ไข่เต็มเลย
โอ้แม่
ไข่มันแตกแล้ว ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ทำ
ไข่ ไข่มันแตกเป็นรูเลยแม่
เออใช่ไปฝนจะตกแล้ว
โอ้
ดูนาดูนา
น่าเล่น
อืม
น่าเล่นทั้งน่าจับเลยแม่
นี่ น้ำก็ยังขังอยู่เนี่ย
นี่นะคะอย่ามาดูมาดูมาดู
ดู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 หอยไข่หอยเชอรี่ซะ
แม่ข้างบนก็มี
สาสามาดูด้านนี้มาดูด้านนี้ดูนาข้าวปูโอ้หมดเลยอ่ะหอยมันกินต้นข้าวนะรู้ไหม
หอยเชอรี่เหรอ
ทั้งหอยทั้งปูมันกัดต้นข้าวมาดูนี่มาดูนี่ดูน้ำมันเซาะนี่นี่ถนนนะถนนจะพังแล้วนะเนี่ย
เราจะทำไมเนี่ย
ใช่น้ำมันเซาะลูก
แม่แม่หนูเจอปลาด้วย
ใช่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว <laughs> มีข้าว
ปู ในน้ำก็ต้องมีปูอยู่แล้ว
มีมีปูมีปลา
ใช่
อืม
หนูอยากได้หอยเชอรี่ไปอ่ะ
ไม่เอานะจะทำอะไรล่ะกินก็ไม่ได้
ก็หนูจะเอาไปให้ผมดู
อืม นี่ดูบรรยากาศ
ว่าเราเจออะ
ท้องนานะ ตอนนี้จะบอกว่าฝนใกล้ตกแล้วด้วยครึ้มๆ
เฮ้ยเสียงปลากระโดดเหรอ
ใช่
โอ้
วิวสวยไหมล่ะเนี่ยอืมอากาศดีมากๆเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หยก
บ๊ายบายเดี๋ยวพามาเที่ยวเอ่อนาใหม่ เนาะไปกลับบ้าน
ไปกลับบ้าน นา
สปาบ้านทุ่ง
สปาบ้านทุ่ง
สวมใส่ผ้าถุง
สวมใส่ผ้าถุง
กางเกงยีนใช่ไหมร้องไง